สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาพบกับไฮไลท์วอลเลย์บอลนะครับ วันนี้จะไปดูวอลเลย์บอลลีกเวียดนามนะครับซึ่งมีโค้ชคนไทยนะครับก็คือโค้ชเต้ ที่ไปคุมทีมนะครับก็คือทีมดึกเจียงฮานอยนะครับซึ่งเป็นทีมที่มีผลงานดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ครับยังมี โค้ชทีมชาติเวียดนามนะครับได้เข้ามาชมซึ่งโค้ชคนนี้ก็เป็นโค้ช ของสโมสร ของลีกเวียดนามด้วยเช่นเดียวกันครับโดยวันนี้นะครับทีมของโค้ชเต้นะครับก็คือ ดึกเจียงฮานอยนะครับต้องมาพบกับทีมตองตินซึ่งทั้งสองทีมนะครับก็มีดาราทีมชาตินักตบทีมชาติทั้งสองทีม แต่ที่สำคัญครับทีมของโค้ชเต้นะครับได้เซตเตอร์ของไทยนะครับก็คือน้องวุ้นทิชายานะครับมาเป็นเซตเตอร์ให้ นะครับตอนนี้ ก็ยังอยู่ที่ต้นเซตที่หนึ่งครับลูกนี้ครับวุ้นยกไปหัวเสา ตกครับ ออกไป นะครับน่าเสียดาย มาดูจังหวะเสิร์ฟนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ ยังได้ลูกครับ ยกมาหัวเสา ตกประคองไปก่อนนะครับมาสามเมตร ไม่ข้ามครับ นี่ครับเป็นเซตเตอร์ของ ทีมชาติเวียดนามนะครับ ก็ต้องมา ปรับจูนกันหน่อยนะครับลูกนี้ตบไม่ข้ามและก็นี่เป็นผู้เล่นตัวเก่าของ ทีมโค้ชเต้นะครับอายุสามสิบเจ็ดแล้ว โอ้โห เล่นจังหวะสอง ยังได้อยู่นะครับ สองตีนตกมาแล้วก็ได้แต้มครับนี่โค้ชนะครับ ถือว่า เครียดนะครับเครียดกับเกมนี้เพราะว่าต้องเจอกับ โค้ชของ คนไทยนะครับ ศักดิ์ศรีค้ำคอเลย ดิกเจียงครับ ยังคงนำตองตินอยู่หกต่อสี่ แล้วก็กัปตันทีมครับเสิร์ฟมา ยกมาหัวเสาติดบล็อกครับยังได้อยู่ สามเมตร และก็หัวเสา ถือว่าต้อง ขอเวลานอกเลยสำหรับโค้ชของทีมตองตินครับ แต้มไหลแบบนี้ แปดสี่ แล้ว แล้วก็ยกมา โอ้ไหลหลังลูกนี้ไม่ดีครับติดบล็อกไป ดึกเจียงนำอยู่ครับ เก้าต่อสี่ ตรงนี้สามเมตรแตะหยอดยังไม่ข้ามบล็อกครับแล้วก็ เป็นดึกเจียงครับที่ ได้แต้มไป ไอ้ครับโอ้โห วีหลังลูกนี้ครับไม่ได้แต้ม แล้วก็ตบมาใหม่ครับไอ้เกมบล็อกของ ตองตินก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ต้องมาเจอคนนี้ครับ นี่ผู้เล่นตัวเก่าครับอายุสามสิบเจ็ดปีแล้ว ของทีมดึกเจียง ของโค้ชเต้นะครับ ถือว่าช่วยทีมได้เยอะเลยประคองน้องๆ เลยลูกนี้จังหวะสองอีกแล้วยัง ได้อยู่ ตองตินพุ่งโอ้ยลูกนี้ โค้ชต้องรีบเข้าไปช่วยเลยนะครับ ดูกันต่อครับ ดูความเก่าของ ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดครับอายุสามสิบเจ็ดปีแล้ว ก็ ไม่นะครับหักมาตรงกลางยังรับได้ ประคองไปก่อน วุ้นเซตมาหัวเสายัง รับได้ครับ แล้วก็ตบไปครับโอ้โห นี่ครับ โค้ชของตองติน ต้องขอเวลานอกนะครับเพื่อแก้เกม เพราะว่าแต้มไหลไปสิบแปดต่อสิบแล้ว ยกมาครับโอ้บอลเร็วทำได้ดีเลย ยัง ตบติดบล็อกของตองตินครับ เสิร์ฟมาแล้วก็ออกไป อ่าตอนนี้นะครับ นี่ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้านะครับ แล้ววุ้นก็ยังเสิร์ฟลูกนี้ รับไม่ดีครับออกไป ยี่สิบสองต่อสิบห้านะครับแต้มค่อนข้างขาดเลยในช่วงนี้ แต่เกมของตองตินครับดีขึ้นดีขึ้นจนโค้ชเต้ก็ต้องมาปรับเกมนะครับ มา บอกว่าถ้าเจอบล็อกสองให้แตะหยอดไป แล้วทีมของตองตินนะครับตบมาแล้วก็ได้แต้มไป นี่ครับเริ่มเครียดแล้ว นะครับสิบแปดต่อยี่สิบสองค่อยๆไล่มาครับแล้วก็เสิร์ฟดีด้วย ติดบล็อกอีกนะครับ หมุนยกมาติดบล็อกอีก แล้วก็ตบออกไปครับ ทั้งโค้ชทั้งสองทีม ว่าโชว์ฝีไม้ลายมือกันเลย ครับของเชียร์เต็มสนามนะครับนี่ครับตบมาครับไม่ติดบล็อกเต็มๆเลย แล้วก็ยังได้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ หายไปเลยครับลูกนี้ ตอนนี้แต้มนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสาม นะครับ วันนี้สวยๆ แล้วก็ขึ้นไปที่ ยี่สิบสี่ ครับ แหลลูกนี้เกรงใจกันครับ ไม่ได้แล้วครับแต้มมาใกล้ๆแล้วครับโค้ชเต้ต้องขอเวลานอกบ้าง ครับ เล่นกันต่อตบลูกนี้ ทัดบล็อกไปยังได้อยู่ครับ แล้วก็ ดึกเจียงยังได้ครับตบอัดบล็อกลงไป แล้วก็เป็นดิวครับ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ แหมเต็มๆเลยลูกนี้ ครับ ดูโค้ชนะครับสะใจมากๆเลยครับ จากแต้มห่างเยอะๆนะครับตอนนี้มาดิวแล้ว แต่ดึกเจียงก็ ไม่ปล่อยโอกาสนะครับ บอลเร็วมาสามเมตรยังรับได้ครับ เซตมาบอลเร็วบ้างเอายังได้อยู่ครับ ต้องติดตบมานะครับดึกเจียง ยังได้วุ้นเซตไปนะครับโอ้ยมันมาก แล้วก็ตบ แล้วก็เหมือนกับจะทัดนะครับโดนหัวไหล่ ของทีมตองตินครับนี่วุ้นบอกว่าทัดครับ ลูกนี้ต้องทัดบอล แล้วกรรมการก็บอกว่าเป็นดึกเจียงครับได้แล้วก็ปิดเซตไปอย่างสนุกเลยนะครับยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และก็เริ่มกันในเซตที่สองนะครับ ทีมของโค้ชเต้นะครับทีมของวุ้น นะครับก็ยังทำผลงานได้ดี นี่ครับผู้เล่นตัวเก๋า ช่วยทีมได้เยอะเลย ครับวุ้นเซตมาตบไปครับ นี่ครับถ้าไม่บอกว่าอายุสามสิบเจ็ดนะครับ ยังเล่นได้ขนาดนี้นะครับ ถือว่าสุดยอดเลย ตบมาครับ วุ้นเซตสามเมตรแล้วก็ตบครับนี่ก็คือผู้เล่นทีมชาติคนหนึ่งนะครับของเวียดนาม มีผู้เล่นทีมชาติทั้งสองทีมเลย ครับสู้กันได้สนุกแต่ความต่างอยู่ที่ตัวเซตนะครับก็คือมือเซตของทีมชาติเวียดนาม และก็ต้องมาวัดคมวัดกึ๋นของเซตเตอร์นะครับก็คือน้องวุ้นนี่เอง ลูกนี้ครับ แหมเกือบ จะ perfect แล้วครับ เข้าไม่ทันถือว่าเป็นลูกสูตรนะครับ ที่โค้ชเต้ได้ใส่ให้กับลูกทีมไป รับมาครับมือเดียวแล้วก็เข้ามาครับอืม ครับทำผลงานได้ดีเลย ใส่ลูก เล่นเร็วๆให้กับทีมนะครับ ผู้เล่นเวียดนามก็ตั้งรับไม่ทัน ติดบล็อกมานะครับ อัดบล็อกเข้าไปนะครับได้แต้มอีกนะครับแต้มนำไป สิบแปดต่อสิบสาม แล้ว คุณวิ่งเซตลูกนี้นะครับยังตองตินยังรับได้แล้วก็ ตบมาประคองก่อนวุ้นนี่เล่นจังหวะสองครับสุดยอดแล้วครับ แหมโค้ชเต้ปรบมือนะครับ ชื่นชมนะครับผลงาน และก็ คุณก็เปลี่ยน ไปพักนะครับให้ แล้วก็ลงมานะครับเล่นบอลเร็วได้สวยๆเลย แล้วก็วุ้นเสิร์ฟลูกนี้ครับ ลงไปแต้ม ยี่สิบสามต่อยี่สิบ นะครับโอ้โหทางตองตินนะครับ ก็เล่น ลูก ก็เล่นลูกเร็วๆนะครับ วิ่งเข้ามาแทรกเข้ามาแล้วก็แอบน่าเสียดายนะครับเข้าไม่ทัน ติดเน็ตก่อน แล้วก็ จบไปครับ ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผู้เล่นตัวเก่าของทีม ปีเซตที่สองไปนะครับ นี่นะครับ เธอใช้ความเก่าประสบการณ์ของเธอนี้ช่วยทีมได้เยอะเลย รวมกับ ทีมชาตินะครับรุ่นปัจจุบันทำให้ทีมนี้มีความหลากหลาย จับทางยากครับ แล้วก็ลิเบโรก็เป็นทีมชาติครับ ผลักไปก่อนสามเมตร ยังรับได้ครับลูกนี้นี่ความเหนียวของ ดึกเจียงครับ ถือว่าใช้ได้เลย บอลเร็วติดบล็อกอีกครับ ตองตินยังได้ยกมาหัวเสาตบติดบล็อกอีกแอบแต่ก็ออกไปนะครับยังได้แต้ม เกมบล็อกของ ดึกเจียงก็ ทำได้ดีเลย ต้องยกมาบอลแรกของ ตองตินยังทำได้ไม่ดีนะครับทำให้เซตเตอร์ต้องวิ่ง นะครับแล้วก็ทำผลงานออกมาไม่ค่อยดีนะครับแพ้ไป ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ นะครับ และก็ ต้องยอมรับครับกองเชียร์แน่นสนามเลยนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ